ทุกคนทุกคนแอดมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่แบบน่ารักมาก ตลกมาก แล้วก็แฮปปี้สุดๆเลยค่ะ คือแอดไปเจอคลิปวิดีโอมาอันนึง เป็นของสาวๆ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลี แล้วทุกคนดูสิ แต่ละคนคือเท่มาก แข็งแกร่งสุดๆ แต่ในคลิปนี้คือแบบคนละเรื่องเลยจ้า เรื่องมันเริ่มจากแอดมินเจอข้อความขึ้นมาบนหน้าจอว่า อีโกนู ไม่นะ ฉันว่าไม่ใช่กลิ่นฉัน <laughs> ทุกคนลองคิดดูนะ อีโกนู นักตบที่แบบตบทีสนามสะเทือน บอกว่าไม่ใช่กลิ่นฉัน <laughs> ตอนแรกแอดมินก็งงๆว่าอะไรของเขา แต่พอคลิปมันเล่นไปเรื่อยๆ คือแบบอ๋อ วินาทีต่อมา ภาพก็ตัดไปที่อีโกนู คุยกับเพื่อนร่วมทีมอย่างดีเจเนโรแบบมีพิรุธสุดๆ แล้วเขาก็หัวเราะคิกคักกันสองคน มันต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วสิ่งที่พีคคืออีโกนู เขาหันไปกระซิบอะไรบางอย่างกับเพื่อนอีกคน แล้วทั้งคู่ก็ระเบิดหัวเราะออกมาพร้อมกัน <laughs> แบบฮ่าฮ่าฮ่าแอดหนีนี่แบบอยากรู้มากว่าเขาคุยอะไรกัน แล้วพอคลิปถึงวินาทีที่ 0.17 ภาพก็ตัดมาที่หน้าของอีโกโนแบบเต็มๆ เขาหันมายิ้มกว้างให้กล้อง แล้วก็หัวเราะแบบมีความสุขสุดๆเลย แอดนี่แบบ อือหือ คือน่ารักไม่ไหว น่ารักมาก ทุกคนทุกคน คือคลิปเนี้ยมันทำให้แอดเห็นเลยนะ ว่าถึงแม้จะเป็นนักกีฬาระดับโลกที่ต้องจริงจังกับการฝึกซ้อม การแข่งขันแค่ไหน แต่ในมุมที่ไม่ได้อยู่ในสนาม เขาก็คือคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีช่วงเวลาสนุกสนาน มีความสุข มีการหยอกล้อเล่นกันตามประสาเพื่อน มันเป็นภาพที่แบบอบอุ่นหัวใจมากเลยอะแล้วบรรยากาศในทีมคือดีมากเลย แฮปปี้กันมาก ดูแล้วก็แฮปปี้ตามไปด้วยเลย เพื่อนๆว่าไหมล่ะ ดูแล้วรู้สึกเหมือนได้รู้จักพวกเขามากขึ้นเลยเนาะ แล้วมาดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีที่ไม่ได้กำลังแข่งนะ แต่เป็นภาพที่พวกเธอกำลังฉลองกันอยู่ แล้วแต่ละคนคือแบบว่ามีความสุขสุดๆ มีคนหนึ่งเป็นนักกีฬาผิวสีเบอร์ 17 เต้นอยู่คนเดียวอย่างเมามันเลยอะ <laughs> น่ารักมาก คือมีแคปชั่นขึ้นมาว่า สาวอิตาลีโทรหาถ้วยแชมป์แล้วนะ แชมป์พร้อมแล้ว ถ้วยแชมป์พร้อมยัง อุ๊ย แอดมินลุ้นตามเลยว่าพวกเธอจะได้ถ้วยไหม แล้วพอตัดภาพไปอีกทีนะ มีนักกีฬาคนหนึ่งกำลังยิ้มหวาน แฮปปี้มากๆกับเพื่อนร่วมทีม แล้วภาพก็ตัดไปที่นักกีฬาอีกคนหนึ่งกำลังหัวเราะอย่างร่าเริง โอ้โห เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลย สุดท้ายก็กลับมาที่นักกีฬาเบอร์ 17 คนเดิม <laughs> นางกำลังเอาพัดลมมือถือพัดหน้าตัวเอง แล้วทำท่าทางตลกตลกๆปิดท้ายคลิปด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขสุดๆ ไปเลยอะเห็นแล้วแบบอิจฉาในความสุขของพวกเธอเลย ไม่ใช่แค่เป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆนะ แต่พวกเธอยังมีความสุขและผ่อนคลายกับชัยชนะที่ได้มาด้วย เห็นแบบนี้แล้วแอดนี่นี่ฮึกเหิมตามเลย เชื่อเลยว่าพวกเธอต้องได้ถ้วยแชมป์โลก 2025 แน่นอน นี่นี่แล้วมาดูกันเพื่อนๆ แอดไปเจอคลิปที่มันดีต่อใจมาก คือมันเป็นเบื้องหลังการถ่ายภาพของทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิล แต่ละคนคือแบบน่ารัก ขี้เล่น เป็นกันเองสุดๆ ดูแล้วยิ้มตามไม่หุบเลยจริงๆนะ คือเปิดมาปุ๊บ ก็เจอกาบีกิมาเรสคนสวยเบอร์ 10 เลยจ้า ยืนโพสท่าสวยๆ กับลูกวอลเลย์บอลอย่างมืออาชีพเลยแก จากนั้นก็เป็นไทนาราบาติสตาเบอร์ 17 กับเพื่อนสาวเสื้อดำโรเบอร์ตาซินวา ยืนคุยกันไปหัวเราะกันไป แบบว่าดูสนิทกันมาก แล้วก็มีจูเลียเบิร์กแมนเบอร์ 7 ยืนโพสท่าสวยๆ อีกคน ไทนาราก็มีโมเมนต์ยืนโพสท่าเดี่ยวๆ ด้วยนะ ส่วนจูเลียเคียเรลี่เบอร์ 2 ก็โพสท่าไม่แพ้กันเลย แต่ที่แอดฮาจนปอดโยก คือช่วงที่โลเรนาวิทเซลเบอร์ 8 ดึงเสื้อโชว์สัญลักษณ์บนอก แล้วก็ทำท่าเบ่งกล้าม <laughs> โอ้ยคือมันเป็นธรรมชาติมากแก ส่วนไทนารากับจูเลียคิอาเรลี่ก็ดูของในมือกันไป แล้วก็มีช็อตที่โรเบอร์ตายืนคุยกับคนอื่นแล้วหัวเราะเสียงดังมาก ดูมีความสุขกันจริง ๆ เลย แล้วก็กลับมาที่สาวๆ ที่สลับกันโพสท่า ทั้งจูเลียเบิร์กแมนที่โพสท่าเท่ๆ จูเลียคิอาเรลีที่โพสท่าสวยๆ แล้วก็กาบีกิมาเรส ที่ดึงเสื้อโชว์สัญลักษณ์บนอกเสื้อเหมือนกัน แต่เป็นเวอร์ชั่นยิ้มหวานๆ แล้วโลเรนาก็กลับมาโชว์กล้ามอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือทุกคนดูมีความสุขกับการทำงานมากๆเลยอะสรุปง่ายๆเลยนะ คลิปนี้มันเป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขมากจริงๆ คือนอกจากจะเก่งแล้ว เบื้องหลังทุกคนยังดูสนุกสนาน เป็นกันเองสุดๆ แล้วยิ่งได้รู้ว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิลด้วยแล้วยิ่งกรี๊ดเลยอะคือทุกคนเป็นตัวแทนความน่ารักสดใสของนักกีฬาเลยจริงๆ เพื่อนๆว่าไงบ้าง ดูแล้วแฮปปี้ตามแอดไหม เรื่องความฮานี่ต้องยกให้ทีมบราซิลจริง ๆ ค่ะแอดมิน ไปเจอคลิปหนึ่งมาค่ะ เป็นคลิปของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลสองคนที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือกาบีกับโรเบอร์ตานั่นเองค่ะ ในคลิปคือทั้งคู่ยืนอยู่กับมาสคอตตัวหนึ่ง เป็นมาสคอตสีเขียว หน้าตาน่ารักน่ากอดสุดๆเลย ซึ่งมาสคอตตัวนี้ก็คือ Energy ล้นเหลือมาก มันกระโดดดึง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  แล้วก็ยื่นแอมออกมาเหมือนกับจะทักทายกับกาบีกับโรเบอร์ตาค่ะ แล้วภาพที่เห็นก็คือแบบน่ารักมาก กาบีเดินเข้าไปแตะแขนของมาสคอตพร้อมกับยิ้มแบบยิ้มกว้างสุดๆ ส่วนโรเบอร์ตาก็หัวเราะคิกคักด้วยความสุข ส่วนเจ้ามาสคอตก็กระโดดดึงหยึง แล้วก็หันหลังให้แบบขี้เล่นสุดๆ หลังจากนั้นทั้ง 3 คนก็กอดกันกลมเลยค่ะ แบบกอดกันแน่นๆเลยนะ
ในวิดีโอนี้คือทั้งกาบี้กับโรเบต้าก็กอดมาสคอตไว้ไม่ปล่อยเลยค่ะ แอดมินคิดว่าพวกเธอน่าจะกำลังถ่ายรูปกันอยู่แน่ๆ เพราะทั้ง3คนกอดกันแน่นมาก แล้วก็ดูมีความสุขกันสุดๆเลยค่ะ คลิปก็จบลงตอนที่พวกเธอยังคงกอดกันและหัวเราะกันอย่างมีความสุขอยู่เลยค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วแอดมินก็แฮปปี้ตามเลยค่ะ มันรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศในทีมมันต้องดีมากแน่ๆเลย การที่นักกีฬาได้แสดงความรู้สึกออกมาแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าพวกเขาก็เป็นคนธรรมดาที่มีมุมน่ารักน่ารักเหมือนกับเราเลยค่ะ ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพวกเขา ยิ่งทำให้เรามีความสุขไปด้วยเลยค่ะ ทุกคนและดูแฟนๆคนไทยเขามอบอะไรให้นักตบคนโปรด เห็นแล้วคือแบบมันน่ารักมากจริงๆ อยากจะกรี๊ด เรื่องมีอยู่ว่าในคลิปมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับถุงขนมห่อใหญ่ในมือ แบบว่าห่อใหญ่มาก จนแอดมินอดขำไม่ได้ แต่ความน่ารักยังไม่จบแค่นั้นนะ เรื่องมีอยู่ว่าในคลิปมีแฟนคลับคนหนึ่งทำของขวัญสุดพิเศษให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงคนโปรดค่ะ ของขวัญนั้นก็คือ พวงกุญแจที่มีหน้าตาเหมือนกับเธอมากๆ ตัวพวงกุญแจเป็นรูปนักกีฬาวอลเลย์บอลกำลังจะเสิร์ฟเลยนะ แถมยังมีชื่อเขียนอยู่ด้านล่างด้วย พอเธอเดินเข้ามาหาแฟนคลับด้วยรอยยิ้มแสนสดใส แล้วก็ยื่นมือรับของขวัญชิ้นนั้นไป เท่านั้นแหละ สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นงงๆปนดีใจมากๆ พอเธอเห็นว่าพวงกุญแจนั้นเหมือนกับเธอสุดๆ เธอก็หัวเราะออกมาแบบสดใสเลยค่ะ แถมยังหันมาให้กล้องดู พร้อมกับพูดอะไรบางอย่างด้วยท่าทางดีใจสุดๆ ดูแล้วแบบอดยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆ แล้วเธอก็ยิ้มให้แฟนคลับ แล้วเดินจากไปพร้อมกับของขวัญที่ได้มามากมาย แอดมินเชื่อว่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามอบให้คนอื่นแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยนะ แล้วมาดูอีกคลิปที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ ในคลิปเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ตอนแรกเราจะเห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินถือกระเป๋าไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินไทยแอร์เวย์สค่ะ น้องดูตื่นเต้น แล้วก็ยิ้มมีความสุขมากๆเลยนะ ตอนนั้นแอดมินก็คิดในใจว่า น้องคนนี้จะไปเที่ยวที่ไหนนะ แต่พอคลิปดำเนินไปเท่านั้นแหละค่ะ ความน่ารักก็เริ่มขึ้น น้องคนนั้นเดินไปหานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนรอเช็คอินอยู่ค่ะ พอเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศสโลวีเนียนี่เอง ที่เดินทางมาไทยนี่เอง น้องผู้หญิงก็เข้าไปคุยกับนักกีฬาสาวคนนั้น แล้วก็ยื่นบางอย่างให้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข คือดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าเป็นการพูดคุยที่จริงใจและเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ แต่ที่ทำให้แอดมินหัวใจพองโตสุดๆ ก็คือ ช่วงท้ายคลิปค่ะ นักกีฬาสาวคนนั้นกอดน้องผู้หญิงอย่างอบอุ่นเลยค่ะ คือเป็นกอดที่ดูแล้วสัมผัสได้ถึงความรัก ความเอ็นดู แล้วทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขมากๆ จนคลิปจบเลยค่ะ พอได้ดูคลิปนี้ แอดมินรู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่เล็กๆ แต่มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึกเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้เราจะเป็นใครมาจากไหนหรือพูดคนละภาษากัน แต่ความรักและมิตรภาพมันไม่มีพรมแดนจริงๆ ค่ะ แอดมินดีใจกับน้องผู้หญิงในคลิปมากๆ เลยนะคะ ที่น้องได้มีโอกาสใกล้ชิดกับนักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วนักกีฬาสาวคนนั้นก็น่ารักมากๆ เลย ที่มอบกอดอันแสนอบอุ่นให้น้องด้วยค่ะ มันคือโมเมนต์ที่น่าจดจำของทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ เรื่องราวแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นมาเยอะเลยเนาะ